ทำเนียบรัฐบาลนะ ว่ามีการเริ่มเก็บข้าวเก็บของออกจากทำเนียบแล้วจริงหรือเปล่า
ค่ะ
พระบูชาเนี่ยเริ่มทยอยเอาออกไปแล้วหรือไม่
พระพุทธรูปที่อยู่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครู่เดียวฮะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ ปวดหัวเป็นไข้ใช้พาราแคปพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream บางเบาเอาอยู่กันแดดต้อง เค เอ ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง โอ อาร์ ยาดมสมุนไพรตราหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตั้งกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายนึกถึงโสมต้องยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตั้งกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตั้งกุยจับที่มีโสมเกาหลีแท้และสมุนไพรรวมสิบสามชนิดดื่มสิ่งดีๆได้ทุกวัน
ผมเลือกดีเดนใช้และมั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดีเดนยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้คุณภาพเกินราคา
ขนมปังโกเบแจกหนักเป็นล้านล้านลุ้นรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จี้ทองคำรางวัลรวมมูลค่าเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านเลยเหรอส่งไปรษณีย์มาตามที่อยู่นี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสั่งเลยที่ ไลน์ แอดโกเบ
ทุกบทบาทมาพร้อมคราบแต่จะกี่คราบก็เอาอยู่ในแผ่นเดียว นี่เลยสกอตกระดาษอเนกประสงค์เคล็ดลับตัวแม่ของเนยแค่แผ่นเดียวซึมซับเหนือกว่าเดิมชนะทุกคราบชนะทุกบทบาท
ซึมซับดีเยี่ยมเช็ดเกลี้ยงในหนึ่งแผ่น
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมใช้ซอบิทอลและสารสกัดจากหญ้าหวานไม่มีน้ำตาลแน่นอนน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
ท่าน
คุณนัทไม่อยากให้แก้วอยู่ที่นี่ แก้วขอโทษนะ ที่ทำให้พี่ต้องทะเลาะกับพ่อ
ถ้าเขารับรองบุตรได้เมื่อไหร่ มรดกที่ท่านยกให้แก้วจะตกเป็นของเขาทั้งหมดถ้าแก้วตาย
รักสุดใจใยตัวแสบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
ยิ่งซ้อมหนักเหงื่อก็ยิ่งออก ก้าวเติมความมั่นใจด้วยใหม่ Protex Perfume ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียช่วยปกป้องกลิ่นกาย สิบสอง ชั่วโมง ให้ก้าวมั่นใจ active ได้สุดเลย
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหยเจ็ดชนิดบรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
เปิดรับความสนุก กับทางเลือกที่หลากหลาย ออกไปทำอย่างที่ใจต้องการ ให้ชีวิตไม่มีคำว่าเบื่อ แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda สอง ใหม่ Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ ดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรง ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน ลองเลย
ช็อกโกมูโช ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพนุ่มแบดบอย ช็อกโกมูโชไม่แซดแต่อร่อย ใหม่ตันซันซูเครื่องดื่มโซดาซ่าสไตล์เกาหลี กลิ่นโซจูบอมและกลิ่นโซจูโยเกิร์ตตันซันซูซ่ามาร์คครับ
เป้าหมายของชีวิตคืออะไร ได้ไปถึงความสำเร็จที่ฝันไว้ หรือจริงๆ แล้ว เป้าหมายอาจเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมาย
เรื่องเล่าเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีท่านผู้ชมครับ มาว่ากันต่อไป
ค่ะ
อีกซี่ข้างหนึ่งท่านผู้ชม เมื่อวานนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นำทีมรวมไทยสร้างชาติไปรับหนังสือรับรองของกกตแล้วก็ไปสภากันใช่ไหมน้องใบ
ใช่ค่ะ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคมีรายงานข่าว เหมือนท่านจะลาออกจากเลขา